นี่ บ้านไร่ริมธารนะคะพี่น้อง ถัดไปนู่นก็เป็นคอนโดนะคะโอ้ย บ้านไร่ริมคลองโอ้ยริมธาร ริมธารค่ะไม่ใช่ริมคลอง นี่นะคะบ้านเขาเป็น ข้างบ้านเลยเป็นคลองพี่น้อง สวยมากๆเลย ว่าเมย์ชอบมากๆเลยตรงนี้ ว่าวันนี้เมย์ไม่ได้เอากล้องมามันก็ตั้งกล้องไม่ได้ใช่ไหมนี่นี่ค่ะทุกคน หน้าต่างอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นคลองดูดิ เดี๋ยวนะเมย์ไปกล้องหลังยังไง
เต็มอะไร
เต็มหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ อันนี้เป็นบ้านตรงข้ามนะคะความกว้างของคลองหนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณหกเมตรนะคะพี่น้อง จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะไม่กะด้วยสายตานะคะ มันอาจจะกว้างกว่านั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้มี กะระยะเอาตาม สูตรดีไซน์ของเมย์นะคะ ต้นมะขามนะคะเดี๋ยวเราซูมมาให้ดูใกล้ๆเนาะ ว่าเธอนี่ดกขนาดไหน นี่นะคะมะขามมะขาม ดกมาก โอเค ถัดไปนู่นก็เป็นตึกคอนโดนะคะ ค่ำแล้วตอนนี้ค่ำแล้ว มือมีจะสั่นนิดนึง นู่นบ้านหลังสวยๆอยู่ติดคลองน้ำนั่นนะคะ บ้านไม้สีเขียวอ่อน หน้าต่างสีน้ำตาล ติดแอร์ซะด้วย ตรงนี้เขาบอกมีปลาด้วยนะทุกคน กลางคืนก็จะมีคนมาหาปลาว่าอย่างนั้นนะคะ ที่จับได้ก็จะเป็นปลาสวายกับปลา ช่อนปลาดุก อะไรประมาณนี้นะคะ น้ำก็ใสทีเดียวนะคะ น่าลงไปพายเรือเล่นเหมือนกันนะเมย์ว่า ฉันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม มีนกตัวหนึ่งด้วย เห็นไหมนะเห็น ซูมดูนกกัน ความรักมันช่างอยู่ไกล แสนไกล ไม่มีวันเลย บินไปสิ โชว์หุ่นนิดค่ะ นี่ก็ได้ถ่ายใหม่เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว มันไม่ติดนะคะพี่น้อง <laughs>